ตัวนี้พลิ้วจัดเลย ผีเท แปดสิบ ล้านคว้าอิลิมาน เอ็นดิอาย ตัวแบกท็อฟฟี่สีน้ำเงิน <laughs> จากบทสัมภาษณ์นะครับของ เอ็นดิอาย ครับ มีนักข่าวได้ถามนะครับว่าเฮ้ยคุณชอบสนามไหนที่สุดนะครับ คุณอยากเล่นสนามฟุตบอลที่ไหนมากที่สุดที่เป็นสนามโปรดของคุณ เอ็น ดิ ไอ ตอบว่าไงรู้ไหมครับโอแทฟฟอร์ด <laughs> เฮ้ยมีใจนี่หว่า มีใจ อย่างนี้มาเลยไหม ฉะนั้นเนี่ยการตอบแบบนี้มันเป็นการอ่อยทางอ้อม เฮ้ยช่วงนี้เป็นไรวะ ไม่ไม่มีตัวนักเตะเก่งๆอ่ะนะ อ่อยอยากย้ายมาทั้งนั้นเลยว่ะ แม่งโนหนึ่งก่อนกิจไง ใครก็อยากมาเล่น <laughs> และตัวนี้หลุยส์ซาฮาก็ได้แนะนำนะว่าเฮ้ยแมนยูไนเต็ดควรจะต้องคว้าตัวนี้นะครับมาร่วมทีมอย่างด่วนเลยเพราะว่าแม่งเก่ง แม่งพลิ้ว แม่งคล่อง skill นี่แม่งจัดๆเลย และเป็นตัวแบกของทอฟฟี่สีน้ำเงินด้วย ที่สำคัญนะครับอิลิมาน เอ็น ดิ ไอ เนี่ยเล่นได้สามตำแหน่งนะครับ เล่นได้ทั้งปีกซ้าย ปีกขวา และก็ตัวรุกครับ เล่นได้หลากหลายเลยอะสไตล์การเล่นนะครับเป็นนักเตะที่ทักษะดี skill นี่ไม่ต้องพูดถึงครับหายห่วงเลยฮะความคล่องตัวสูงครองบอลเหนียวจ่ายก็ดียิงก็ได้ ผิวจัดเลย เป็นนักเตะทีมชาติเซเนกัลด้วย อายุเท่าไหร่ อายุนี่คือ ยี่สิบห้า ปีกำลังหนุ่มกำลังเครื่องร้อน เป็นวัยที่กำลังอยากจะปล่อยของ <laughs> คำถาม เฮ้ยจาน เฮ้ยแต่เรามีกุนย่าแล้วนะ เรามีเอมโบโมแล้วนะ เรามีอามัดแล้วนะ เฮ้ยเราจะเอามาอีกเหรอ เอ็น ดิ ไอ ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าจะเอามาเพราะว่าสามารถที่จะหมุนเล่นกันได้กับกุนย่ากับเอมโบโมกับอามัดนะ ฉะนั้นเนี่ยแนวรุกเนี่ยมันควรจะต้องมีสักสี่คนนะโอเค อาจจะเพิ่มแพ็กติกดอกูมาอีกคนนึงก็ได้นะครับนะในการที่เราจะเป็นตัวหมุนเวียนเพราะอย่าลืมนะว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยเราจะต้องเตะสี่ถ้วยว่าเป็นพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีก เอฟ เอ คาราบาว ฉะนั้นมันต้องมีตัวหมุนเวียนกันเยอะๆ และตัวหมุนเวียนเนี่ยคุณภาพเนี่ยมันต้องใกล้เคียงกันนิดนึงนะมันต้องเป็นตัวแบบตัวแบบเจ๋าๆเฟี้ยวๆอย่างเอมโมคุณย่าอย่างเงี้ยตัวแบกวูฟตัวแบกเบนฟอร์ดถูกป่ะและเนี่ยเราก็จะเอาตัวแบกของทอฟฟี่มาด้วย <laughs> เน้นตัวในลีกตัวที่แม่งเอามาใช้เนี่ยใส่ปุ๊บเนี่ยเอามาติดตั้งเนี่ยใช้ได้เลยอ่าไม่ต้องไปปรับความเร็วพรีเมียร์ลีกให้วุ่นวายเล่นได้อยู่แล้วครับพอเล่นอยู่ในลีกฉะนั้นเนี่ยถ้าถามพี่ว่าเอ้ยจานสนนราคาค่าตัวประมาณเท่าไหร่ครับ เอ ดี ไอ ถ้าถามพี่นะ ถ้าจะไปซื้อตัวแบกเขาของทอฟฟี่สีน้ำเงินน่ะพี่บอกเลยนะ อาจจะต้องจ่ายราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ แต่พี่ตีไปให้สุดๆเลย แปดสิบ ล้านปอนด์ครับ ถึงน่าจะได้ตัว อ่ะ พี่ถามทุกคนนี้ครับว่าอยากได้หรือเปล่าครับ ไอตัวผิวจัดเลยเนี่ย อย่างอิลิมาน เอ็น ดิ ไอ ครับ ถ้าใครอยากได้ลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยครับ เดี๋ยวพี่จะรออ่านครับ จัดไป